ปีนี้ซอจะปลูกอะไรบ้างนะคะเยอะมากเลย ดนี่นะคะคือกิ่งของชะอมค่ะพี่ๆเขาแบบวันที่5กับช่องทยองหนีไปเลยนะคะคลิปนี้นะคะก็ได้มาถึงแล้วค่ะทุกคนก็คือการเพราะมมาเล็นผักนะคะเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้ปลูกนะคะในช่วงของ เดือนเมษาค่ะเดือนกุมภาพันธ์นานะคะเราต้องเพาะไว้ก่อนนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าซอ,พอเพาะเมล็ดผักยังไงบ้างนะคะสําหรับน้องๆเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะคะอยู่ต่างประเทศนะคะหนาวแบบนี้ปลูกผักข้างนอกไม่ได้นะคะเราต้องทํายังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าสเพาะแบบไหนแล้วก็ปลูกผักอะไรนะคะที่จะปลูกภายในปีนี้ด้วยค่ะก่อนที่เราจะไปพเพาะเมล็ดผักนะคะสอก็จะขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มีน้องเอฟซีใจดีด้วยนะคะขอบคุณพี่ติ๊กคางแล้วก็ขอบคุณน้องอาขอบคุณพี่ฝนแม่น้องเอิร์ดน,นะคะที่ส่งมเมล็ดผักมาให้ปลูกในปีนี้นะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆม,มากๆเลยนะคะทั้งปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะว่าชอปลูกผักสวยๆทุกปีนะคะก่อนที่ทุกคนจะไปเห็นสวยๆทุกปีนะคะวันนี้ขั้นตอนค่ะเดี๋ยวพามาดูว่าพร้พอมๆยังไงนะคะ จะพาทุกคนมาดูก่อนนะคะว่าปีนี้ซอจะปลูกอะไรบ้างนะคะเยอะมากมายเลยค่ะทุกคนเยอะมากจริงๆค่ะอันนี้นะคะจะเป็นโหระพาค่ะปีนี้ซอสก็จะปลูกโหระพาเหมือนเดิมมะเขือจิ๋วนะคะทุกสายพันธุ์ค่ะที่เป็นมะเขืออะมะเขือลายมะเขือกลมๆมะเขือไข่เต่าคะ่ะอยู่ในถุงียวกันนะคะมีหลายสายพันธุ์ค่ะแล้วก็ จะมีชมจันทร์นะคะมีกระเจี๊ยบแดงแล้วก็มีผักเซี้ยนด้วยนะคะจะลองเพาะดูคะ่ะแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบเขียวนี่แหละแล้วก็อันนี้เป็นแตงกวาค่ะหลายสายพันธุ์นะคะพริกค่ะพริกหลากหลายสายพันธุ์อันนี้ถุงผักชีค่ะแล้วก็สลัดนะคะสลัดหลากหลายสายพันธุ์ค่ะแล้วก็จะมีอะดอกแคนะคะซองก็จะเพาะต้นแคเหมือนเดิมมะเขือเทศค่ะมะเขือพวง แมงลักนะคะแตงโมแตงโมหลากหลายสายพันธุ์มากค่ะผักชีลาวกระถินนะคะแล้วก็บวบบวบหอมค่ะมีทั้งบวบหอมแล้วก็บวบเหลี่ยมค่ะถุงนี้ถัว่วพูเมลอนแตงโมนะคะถุงนี้กระเพราขึ้นช่ายค่ะมะเขือปลอดสีขาวเจ้าพญาค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวทั้งแบบพุ่มแล้วก็แบบแบบแบบยาวแบบมีค้างะคะ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือม่วงค่ะแบบยาวแล้วก็แบบกลมนะคะฟักทองเนี่ยทุกคนอันนี้คือผักที่ซอจะเพาะนะคะแต่ว่าเราคงไม่ได้เพาะหมดนะคะแต่ว่าจะแยกไว้เป็นถุงนะคะเพราะว่าถุงนี่คืออะไรอะไรนะคะเพราะหมดนี่ก็ไม่พอค่ะทุกคนดูดินดูดินปีนี้จะปลูกแค่ประมาณตรงนี้ค่ะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะไปนะคะ,ะ,คะดินที่เราไปซื้อมากันกับพี่ชินนะคะที่ร้าน,นะคะ้านี่เราก็จะเอามาเทลงในกระบะนี้นะคะ กระบะนี้ซอก็เจาะรูเรียบร้อยนะคะเป็นรูนี่ระบายอากาศแบบนี้เวลาเราลดน้ํานะคะมันจะได้ซึมออกข้างนอกค่ะงั้นเดี๋ยวซอขอเทดินใส่ในกระบะพวกนี้ให้หมดก่อนนะคะใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่ไม่ลึกนะคะประมาณนี้ค่ะข้อมือเสียบลงไปประมาณนี้นี่ค่ะ เพาะนะคะกระเพาก่อนเลยนะคะพี่กระเพ้าแล้วก็โหดอพา,าแล้วก็แมงลักค่ะใครจะเจาะเป็นหลุมแบบนี้แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงไปก็ได้นะคะแต่ว่ามันก็จะได้น้อยเนาะเดี๋ยวเราก็วันไปเลยค่ะพอมันโตขึ้นมาสักหน่อยนึงเราค่อยแยกไปปลูกนะคะทีละต้นสองต้นเอาไปแยกก่อนแล้วก็รุลงไปเลยค่ะ ร้อยนะคะก็ใช้ดินกรบค่ะกรบบางๆเบบร้อยขอบคุณพี่ติ๊กนะคะน่ารักมากเลยค่ะส่งป้ายชื่อมาให้ด้วยแล้วก็ปากกามาให้ด้วยนะคะ ไปช่วเขียนติด้าค่ะตังให้เยอะมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยสามปีอ่ะซอถึงจะใช้หมดเยอะมากเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ติ๊กแล้วก็ครอบครัวค่ะนะคะซซก็จะเขียนกระเพรากระเพราโอเคแล้วก็ติดไว้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนเสร็จแล้ว มันเ,เปล่าเจ้าพญาชึบใส่ลงไปในหลุมนะคะ2เม็ด2อถึงสมเม็ดค่ะ กินข้าวอีกแล้วนะโอ้หมูปิง้งพยายามกินข้าวอีกแล้วหมูข้าวไวเต็มปากเลยหมูปิ้งจะไปไหนหมูปิง้งหมูปิง้งดูที่ซอสพร๊อกนะคะเยอะไหมทุกคนเยอะมากเลยค่ะดูเยอะมากเลยแต่ว่าเ,เป็นหลายสายพันธุ์นะคะรวมกันเดี๋ยวให้ดูนะคะกระบ่าโน้นนะคะจะเป็นกระเพราค่ะหูรพานะคะแล้วก็แมงลักนะคะ กระเพราอีกกระบะหนึ like ่งค่ะกันไว้เผื่อมันตายนะคะก็เลยเพาะเยอะส่วนกระบะนี้จะเป็นพวกมะเขือเทศทั้งนั้นเลยนะคะมะเขือเทศหมดเลยค่ะหลากหลายสายพันธุ์นะคะอย่างละสองแถวค่ะตรงนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกันนะคะทุกคนมะเขือเทศเยอะมากแต่มันหลายสายพันธุ์เนาะก็เลยเพาะเยอะค่ะแล้วก็ถาดนี้ก็จะเป็นพวกฟักทองนะคะฟักทองหลากหลายสายพันธุ์ค่ะก็จะจุดจดไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแตงโมค่ะแตงโมลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะแล้วก็มีข้าวโพดค่ะมีมะเขืออันนี้ทั้งถาเลยมะเขือเจ้าพญานะคะแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นพวกพริกค่ะพริกแต่ละชนิดนะคะพริกแตกต่างกันไปค่ะลายสายพันธุ์เหมือนกันค่ะถาดนี้จะเป็นถั่วค่ะถั่วพุ่มนะคะแบบม่วงกับแบบสีเขียวนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกแคนะคะทุกคนดอกแคกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดงนะคะแล้วก็ดอกสนูนะคะแล้วอันนี้จะเป็นพวกดอก ชมจนันเมลอนค่ะเมลอนทั้งถาดเลยนะคะเมลอนการ,พรเพาะเมล็ดผักในต่างประเทศก็จะลําบากนิดนึงนะคะเพราะว่ายังมีอากาศที่หนาวเย็นอยู่เลยค่ะทุกคนก็เลยจะต้องทําวิธีนี้นะคะน,นะคะขุดดินเป็นหลุมเป็นร่องนะคะแล้วก็กระบะนะคะวางลงไปค่ะแล้วก็กลบดินด้วยนะคะเวลาเราให้น้ําเขานะคะมันก็จะชุ่มชื่นถึงข้างล่างแล้วก็แบบใต้กระบ,บะผักไม่แห้งด้วยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยหนาวด้วยค่ะในช่วงตอนกลางคืนนะคะก็เลยจะต้องทําวิธีนี้ค่ะ พอเราลดน้ําเรียบร้อยนะคะสอก็เนี่ยใช้ผ้าพลาสติกนะคะคุมอีกรอบหนึ่งนะคะคุมเสร็จตามด้วยพ่อห่มอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะเพื่อให้มันอุ่น,นะคะ่ะจะได้งอกเร็วๆนะคะแต่ถ้าใครอยู่ไทยนะคะพอใส่กระบะเสร็จปับ๊บล้วก็ใช้ตะข่ายสีดํามาปิดข้างหน้าไว้ให้น้ําเช้าเย็นนะคะให้น้ําตลอดเนาะอย่าปล่อยให้กระบะผักของเรานะคะแห้งนะคะทุกคนต้องให้มันชุ่มตลอดเวลาผักมันถึงจะงอกนะคะ เราก็จะคลุมไว้แบบนี้นะคะตั้งแต่4ี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเช้าของอีวันหนึ่งนะคะส1บเอ็ดโมงเชา้าเราก็มาเปิดพ่อห่มออกค่ะให้อากาศมันถ่ายเทนะคะพอตก4ี่โมงเย็นก็มาปิดพ่อห่มไว้เหมือนเดิมค่ะททำวนไปแบบนี้นะคะอยู่เรื่อยๆจนมันงอกเลยค่ะแล้วก็หมั่นเช็คก,กระบะเราด้วยว่ามันแห้งหรือเปล่าอย่าปล่อยให้น้ํามันแห้งนะคะผักจะได้งอกเร็เรวๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนคะนี่น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวโบดัมนะทำยังไงโพเดียมแบบใส่คาจิโอเคนี่มันดัมได้ด้วยค่ะทุกคนฟิวนี่มันเท่ตรงนี้แหละคะ่ะเอาเวลาเก็บมะเขือมาเยอะๆเนาะ,นะแล้วก็ขนไปแล้วก็ดัมได้เลยค่ะโ้ดีมากเลยเดี๋ยวซอจะเขียนชื่อติดไว้ก่อนนะคะยกเหงเ,เสร็จแล้วนะคะทุกคนดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ตี๋ขอบคุณค่ะแอร์หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งด้วยหมูปิ้งแอร์ปิ้งวันนี่มาหมูปิป้งนะอันจ๊ะอันจ๊ะไอ้ดูเชดดิสหมูปิ้งนั่งอยู่เฉยๆ้าๆดินนะลูกโอเคนั่งรออันจ๊ะอันจ๊ะโอเคเชดดิสอันจ๊ะอันจ๊ะอันจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะคะต่อก็ตั้งชื่อให้ว่ารถเข็นคันนี้นะคะมีชื่อว่ายกเฮงค่ะก็คือหมายถึง่าทำอะไรก็ทิงเฮงไปเข็นขับรถถายก็เฮงนะคะใช้รถคันนมือเี้ยงรํารวยค่ะบูปิงคือพิตอร์ค่ะ ักไม่ยากหัวรอนะคะทุกคนความระเบียบจิ๊แต่ตอนนี้นะคะยกเพลงก็จะพาหมูปิ้งนะคะลองรถนะคะว่าใช้ได้เป็นยังไงบ้างนะคะเออเขาว่ายินเลยอยู่นิ่งมากเลยค่ะหมูปิ้งเนาะหมูปิ้งสตอร์นะเออหมูปิ้งบาย

บุ๊งนี่เป็นเด็กนะคะถ้าทำอะไรก็ทำไดีมากเลยบุงไปดนั่งสบายไปลูกเดวันน no> well ี้เราจะเก็บผัดไปขายกันเดี้ยวเียเดียวเ่ยวอนะให้ฉันหันก่อนนะุนะเออเดินๆไปเราเลี้ยวเราจะไปเก็บขักนะเดินเดเอาอย่นี้จะลง ดำดำนะหมูปิ้งลงลงเลยลูกค่อยๆค่อยๆลงอะลงโอเคค่อยๆนะมูปิ้งลงลงไปเลยหมูปิ้งลงลงโอเค วันนี้เราก็จะมาเริ่มไถสวนกันนะคะเพื่อนแม่ย่าก,ก็มาช่วยไถยสวนให้ด้วยนะคะปีนี้และปีนี้นะคะพวกเราก็ไม่ได้ขนพวกปุ๋ยมูลสัตว์มาใส่เลยนะคะถ้าใครจะปลูกผักเตรียมดินก็ต้องใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าปีนี้ซอกับที่บ้านจะลองไม่ใส่ดูค่ะจะใส่แค่ปุ๋ยเม็ดนะคะใส่แพร่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียววานลงไปพอบางๆค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนะคะเราปลูกผักกันนะคะผักมันต้นใหญ่สูงมากนะคะมันละถั่วผักที่กินผลนะคะมันบ้าใบค่ะเหมือนรู้สึกว่าวิตามินใต้ดินที่แม่ย่าบำรุงอยู่ทุก ปีนะคะมันเยอะเกินไปมันเยอะมากพอแล้วนะคะปีนี้เลยอยากลองดูแบบไม่ใส่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไถสวนขึ้นล่องนะคะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้กําลังจะคุมผ้าพลาสติกสีดําค่ะเพื่อที่จะ,ะเพื่อที่จะปลูกมันฝรั่งนะคะแถวนี้จะปลูกมันฝรั่งคะ่ะแถวเดียวเท่านั้น,นะคะ่ะปลูกเอาไว้ทานนะคะปลูกเอาไว้ทาน,นะคะ่ะทุกคนดูด้วย ไอ้รวยคนสวยค่ะทุกคนรวยคนสวยเป็นคนสะอาดมากเลยที่หูขี้ตาไม่ค่อยมีเลยเขาทําความสะอาดตัวเองทุกวันเลยคนเนี้ยรวยคนสวยส่วนคําถามนะคะคที่ถามเข้ามาตลอดเลยว่าทําไมต้องคลุมผ้าพลาสติกสีดําก่อนปลูกนะคะไม่คลุมก็ได้ถ้าเราขยันถอนหญ้านะคะแต่คือการคลุมเนี่ยนะคะมันมีมันคือมันดีหลายอย่างคะ่ะป้องกันหญ้าขึ้นนะคะแล้วก็ ให้ความชุ่มชื่นนะคะใต้ดินของเราด้วยนะคะหน้าดินไม่แห้งค่ะทุกคนเวลาฝนตกนะคะหน้าดินก็ไม่พังด้วยนะคะอีกตัวจะชีก้วชิวะโอเคขวบขึ้นจะแถวที้ปลูกมันช่หลังค่ะร่องเดียวพอเอาไว้ เอาไว้แค่เอาไว้กินเพราะว่าทุกปีนะคะปลูกเยอะไม่ได้ค่ะทุกคนพอเราปลูกเยอะนะคะก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆดญาตินะคะเอามาให้ทุกปีเต็มตู้เย็นเลยคะ่ะ

เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนขึ้นล่องคุมผ้าพลาสติกค่ะเตรียมปูผักนะคะรอมเมล็ดผักงอกอย่างเดียวค่ะแล้วก็ตรงนี้อีกที่นึงค่ะทุกปีซาก็จะพาทุกคนดูนะคะมันก็จะเป็นหัวมันฝรั่งแบบนี้นะนเขาก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะเกาหลีไม่จําเป็นเพราะมันหนาวเนาะช่วงหน้าหนาวเขาก็เก็บไว้ในบ้านปกติคะ่ะอากาศหนาวๆมันก็จะมีหนอนนะคะเห็นไหม แตกขึ้นมาค่ะเขาก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งนะคะนี่เอาที่มันมีหน่อเงี้ยค่ะเอาไปลงดินปลูกค่ะปลูกหลุมละหนึ่งอันหลุมละหนึ่งอันนะคะเว้นความห่างประมาณหนึ่งไม้บรรทัดค่ะนี่ค่ะบางคนมันฝรั่งเยอะหัวหนึ่งก็ผ่าแค่ครึ่งเดียว บางคนมันฝรั่งน้อยนะคะมันมีตาแบบนี้ขึ้นมาค่ะก็ผ่าได้อีกนะคะเป็นอันนึงเนี่ยผ่าได้เป็นสีซีกเลยนะคะนี่ผ่าครึ่งก็ได้เอาอันนี้ไปเอ,เอาเอาครึ่งนี้ไปปลูกนะคะแล้วอันนี้มันก็จะงอกขึ้นมาค่ะเป็นยอดนี่ก็งอกขึ้นมาเป็นยอดค่ะออกมา okay. โอเคตักแค่อ๋อต้องมีผงโอ,โอ้ตักตักแค่ตักตักมืนต้องอีกหอ,อมอ่ะชุบยุกนี่ค่ะทุกคนความห่างหนึ่งไม้บรรทัดนะคะออกมาตักตัก ต้องมีดูเกล็ดน้ำพอนขึ้นใส่เขาจะมั่วอยู่ๆอยู่ๆอะไรบุ่ลงเอามากโอเคอีดูเคอันนี้อีดูเคเหมนอนอะไรก็ได<ร>้นนะ<อ>จะคว่ำหรือจะหงายก็ได้นะคะได้หมดเลยคะ่ะแล้วก็เอาดินกบคะ่ะแม่ก็เจาะไว้ให้แล้วนะคะก็เอาวางลงไปเลยคะ่ะแล้วก็ดินกบแค่นี้แหละง่ายๆคะ่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวมันจะงอกขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีหัว1นึ่งสหนะคะให้เราเก็บนะคะนี่นะทุกคนเราก็นั่งปูกไปแบบนี้เลยค่ะสบายๆ ี่นะทุกคนก็เป็นอากาศหง้ามงกว่าสะเดาเอาเพราะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ประมาณสี่โมงนี่ค่ะแล้วก็นั่งปลูกไปคะ่ะทุกคนสบายบายอยู่ในบ้านของเรานะคะอากาศก็ดีค่ะอากาศเย็นสบายปีนี้เราก็ปลูกมันฝรั่งเอาไว้กินนะคะแค่แถวเดียวค่ะ ค่ะทุกคนหยอดลงไปค่ะนั่งปลูกสบายๆเลยค่ะปลูกง่ายค่ะทุกคนเวลาเก็บก็เก็บง่ายด้วยนะคะเวลามันเกิดขึ้นมาก็แบบเต็มเลยนะคะเป็นพวงเลยค่ะ ได้ผลผลิตเยอะัน้ำผัลลังนะคะก็จะเป็นส่วนผสมในการทำอาหารนะคะต้มไก่ค่ะต้มไก่เผ็ดนะคะใส่มันผัลลังแม่ก็จะใส่มันผัลลังเนี่ยค่ะที่เราปลูกนะคะให้ลูกค้ ى, กคาเอาพ่อเก็บขายพ่อเก็บไข่แล้วคะอาป้าเบียกเก๊อีส์สอไม่เก๊อวันนี้จุกเอไเก็บไข่ได้สามอันเมื่อวานเก็บได้ยี่สิบเก็บได้วันละยี่สิบฟองทุกวันราวๆนะะี้ค่ะ นี่เก็บยังไม่หมดมั้างเนี่พูดขอดูในเล้าไก่อ้อแถวนี้ไม่มีฝีมือไทยเลยนะทุกคนฟีนี้ฝีมือซอคนเดียวค่ะถ้าวันไม่สวยถ้าปลูกขึ้นมาแล้ววันไม่สวยก็เป็นาะฝีมือซอนะคะแม่แม่ก็ไปทําดินอยู่ตรงนู้นค่ะพ่อไปเก็บไข่ตอปลูกคนเดียวเพราะว่ามันไม่มันมีแบบว่าร่องเดียวแถวเดียวนะคะถูกง่าย เก็บไข่ได้กี่อันครับคะ20กิ่เ20개ิ่งเด๊ะ20กิ่อค20่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลูกมันฝรั่งนะคะเสร็จแล้วค่ะดินตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะรออย่างเดียวรอผักที่โเพร้อนะคะถ้ามันโตเมื่อไหร่นะคะก็จะเอามาลงปลูกตรงนี้เลยค่ะเราก็มาคอยดูนะคะจากพื้นที่สีน้ําตาลต้นไม้แห้งเหี่ยวนะคะทุกคนน่าจะประมาณอีก2เดือนหน้าทุกอย่างจะเขียวขจีนะคะยังกะคนละโลกเลยค่ะ เราดูมันฝรั่งกันด้วยนะคะเสร็จแล้วค่ะอาทิตย์กว่าๆผ่านไปนะคะวันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าผักที่เราเพาะกันนะคะมันงอกแล้วนะคะ ซ่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยอากาศร้อนๆนะคะเพราะนี่กี่วันงอกนะแต่ที่เกาหลีนี่โซ่ก็เห็นไหมคะคุมพลาสติกแล้วก็คุมผ้าห่มอีกรอบนึงนะคะเร่งให้มันอบอุ่นที่สุดให้มันงอกเร็วๆค่ะนี่ค่ะมีบวบเปลี่ยมอันนี้บวบเปลี่ยมนะคะงอกแล้วค่ะปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะพวกนี้ก็จะเป็นแตงโมยังไม่งอกเลยค่ะข้าวโพดค่ะข้าวโพดงอกแล้วกระถินนี่ต้นกระถินค่ะกําลังทยอยงอกนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศก็งอกแล้วทุกคนนี่มะเขือเทศหมดเลยค่ะพริกพริกพริกก็เริ่มงอกแล้วอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยมะเขือเปราะเจ้าพญานี่งอกแล้วทุกคนกระเพราโหระพาแมงลักค่ะงอกหมดเลยสวยมากเลยค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ก็งอกหมดแล้วดอกไม้งอกง่ายมาก อากาศจะเย็นแค่ไหนนางก็งอกค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกที่นึงเอออันนี้ก็งอกแล้วค่ะจริงๆตรงนี้มันก็อยู่ข้างในนี้นะคะเพียงแต่ว่ามันงอกแล้วซอก,ก็เลยเอามาวางไว้ข้างนอกเลยค่ะแยกออกมาเลยคือไม่ต้องอบไม่ต้องใช้ผ้าห่มอ,อะไรแล้วนอันนี้เป็นพวกฟักทองค่ะฟักทองหลายหลายสายพันธุ์จริงๆค่ะหลายสายพันธุ์มากปีนี้ พวกกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดงดอกแคก็งอกแล้วดอกแคดอกแคปีนนี้แม่ย่าบอกว่าอย่าปลูกเลยลูกต้นมันใหญ่รากมันลึกนะคะเวลาทําความสะอาดสวนนะต้องขุดลงไปถึงรากนะเหนื่อยแม่บอกแต่ก็ยังแอบปลูกอยู่ค่ะแต่จะไปปลูกอีกที่หนึ่งนะคะเป็น่ะแอบปลูกดอกแคแม่ย่าไม่รู้ต้นอันนี้แม่ย่าก็ไม่อยากให้ปลูกค่ะอยากให้ปลูกอยู่แต่ให้ปลูกไว้กินแค่นิดเดียวไม่อยากให้ปลูกเยอะ เพราะว่าตอนที่แบบทําความสะอาดสวนนะคะมันจะทั้งตัดด้วยะคะ่ะเหมือนตัดต้นไม้เลยะคะ่ะทุกคนอืมแล้วลากก็ยาวด้วยค่ะลากก็เลือกแล้วอันนี้เป็นพวกแตงกวานะคะถั่วพุ่มปีนี้ถั่วพุ่มถูกใจแม่ย่ามากมันไม่ต้องใช้ค้างต้นไม่ใหญ่มากเป็นพุ่มรสชาติเหมือนกันเลยแม่ย่าแบบโอ้โหแล้วทําไมปีที่ผ่านมาเราไม่ปลูกแบบนี้นะคะแม่ย่าบอกชอบนะคะชอบถั่วพุ่มที่มันต้นเตีย้ยๆอะไรอย่างนี้นะคะแม่บอกชอบมากเลยตัวนี้เดีย๋ยวรอดูค่ะ เมียตื่นเต้นกับตัวนี้ที่สุดซอก็เหมือนกันซอยังไม่เคยปลูกเลยนะเพิ่งจะมาลองปลูกปีนี้ค่ะ f อฟซีแนะนํามาก็ลองดูเนาะส่วนนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายบ้านเรานี่แหละงอกแล้วอันนี้เป็นพวกหัวหอมใหญ่ค่ะพวกหัวหอมหัวหอมแดงแล้วก็หัวหอมแดงแบบใหญ่ๆอะคะ่ะแล้วก็หัวหอมใหญ่นี่เพราะนี่ก็ขึ้นช่ายค่ะอ่าแล้วให้ดูส่วนตรงนี้เป็นผักบุง้งผักบุ้งนี่เพิงพ่งเพาะเริ่มงอกแล้วผักบุง้งมีผักบุ้งจีน แล้วก็ผักบุ้งแก้วแล้วก็ผักบุ้งผักบุ้งแดงผักบุ้งแดงที่กินกับส้มตำอ่ะอร่อยอร่อย คนอีสานจะรู้ดีที่แบบเขาไปเก็บตมทุ่งไร่ทุ่งนามากินนะคะนั่นแหละกินกับส้มตำอร่อยดีแล้วส่วนอันนี้นะคะส่วนนี้ต้องขอบคุณพี่พี่เอฟซีมากมากเลยค่ะพี่เขาว่าเป็นแม่ค้านะคะแล้วก็เป็นเอฟซีที่ช่องด้วยซอไปซื้อต้นชะอมกับพี่เขามาสองต้นเนาะแล้วคราวนี้พี่เขาก็เลยส่งมาให้ซอเพิ่มอีกค่ะส่งมาให้ฟรีๆเลยนะคะเนี่ยกระบะเนี่ยฟรีๆเลยคะ่ะคือกิ่งของชะอมค่ะที่พี่เขาแบบชํามาเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวซอให้ทุกคนดูเนี่ย ชัมมาเรียบร้อยแล้วก็มีรากด้วยค่ะเอามาให้ซอบปลูกซอแลดีใจมากเลยอะซอก็จะปลูกอย่างดีเลยนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะดีใจมากเลย เสร็จแล้วคะ่ะทุกคนสําหรับมเมล็ดผักนะคะที่เราเพาะๆกันไว้มะมันเริ่มงอกงแล้วค่ะใกล้จะได้ปลูกแล้วดีใ,ใจที่สุดเลยะคะ่ะ,คะส่วนคลิปนี้นะคะสอก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะให้รลยๆปิดกล้องเนาะยังไงเราก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะคลิปนี้ก็พาเพาะนะคะผาเตรียมดินคราวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วรอปลูกอย่างเดียวเลยะคะ่ะหลังจากนี้ก็สนุกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเพาะเนาะเตรียมดินมัน ก็จะแบบแบบไม่ค่อยนี้เท่าไหร่แต่ว่าช่วงลงปลูกนี่คือจะง่ายค่ะช่วงเอาไปปลูกนะคะคราวนี้มันก็จะแบบสวยเลยค่ะไม่ต้องทําอะไรมากแล้วค่ะจะมียากหน่อยก็ช่วงเตรียมดินแล้วก็คุมท้ายยางแค่นี้แล้วก็เพาะเมล็ดผักแค่นี้ค่ะที่เหลือล้วก็รอปลูกอย่างเดียวค่ะช่วงรอปลูกวันนี้ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะ